เปิดไม้ครับ
จ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้กางกอกา ว่างๆจ้าพี่น้อง ทักทายทักทายจ้า นั่งเล่นอยู่สวนดอกไม้จ้ามื้อนี้ อากาศดีอากาศดี สวัสดีจ้า คุณอะไรเนาะน่ะ แป๊บหนึ่งนะจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณจ้า ชื่อคุณอะไรเนาะน่ะ นี่นิรุนไหม นิรันไหม ชื่อนิรันเหรอคะ สวัสดีจ้า คุณนิรัน ชื่อนิรันเนาะ <laughs>
ฮะ
จ้า
ต้มดอกไม้เพิ่นอยู่หั่นน่ะ
จ้า
ได้ขายแล้วบ่
เรื่อยๆเรื่อยๆจ้า
กระถางหน่อยจักบาทอันนี้นั่น
กระถางเศร้าห้า
ขายกระถางใช้สองหน่อย
เอาแม่เอาน้อยเลอเลือกเอาเลยค่ะ
เอาหน่อยเดียว มีแม่นั้นเราไปซ่าอันเนาะ
จ้า
ได้ขายแล้วบอก
เรื่อยๆ
เนาะ
จ้าขายเรื่อยๆมันบอกมีถือบางเธอกลับมาหลายคนพร้อมเดียว
ส่งไปซะเลยป่ะเนี่ย
กาบ้านเฮ้านั่นแล้วมาเอาขั้นส่งก็ส่งไปรษณีย์
โอ้บ้านเฮามาเอา โอ้
จ้า
เอาบ้านนาคือไม่ได้แบบมัน ย่อยปะ คือไป
สวัสดีค่ะจุดเตาเข้าครัวสวัสดีค่ะ
หามันก็คือ
เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ สามกับคุณโอเล่สวัสดีค่ะแวะมาให้กำลังใจนะคะจุดเตาเข้าครัวขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สด เอ้าตอนนะคะนะ
ไลฟ์สด จ้ะ
เอาซองเถอะ
เอาไหมนะเด้อเอาไหม
ไลฟ์สดขายอันนี้นะบอก
ไลฟ์สดถึงใครถึงนั้น เอาหน่อยเลยล่ะ
นี่เอาสีแดงแล้วเอาสีนี่ละ
เออ
สีแดงเอาสีเอาสองหน่วย
สองหน่วยบ่
ก็สีแดงแล้วก็ง่ายเอามาคือหน่วยประจำกัน
นั่นล่ะหน่วยใหญ่กะเศร้าหาน้อยๆกะเศร้าหาจ้า เอาไปปลูกดอกไม้หรือปลูกอ่อนพักนะ
เจ้า เออเออกำลังทำมือกำลังทำมือ ได้
เมื่อได้อยู่บ่ละนะ
เออ ฮะ ฮะ เอาเจ้าของสี่เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะคุณโอเล่
เออเออเอา ถ้าไปรับอยู่หน้าได้แต่เอาน้ำกินมานำนะเขา
สวัสดีค่ะ
น้ำกินเอาน้ำกินเอาไปกินน้ำ เจ้าของเอามาเดี๋ยวนี้
ขอบคุณทุกคนจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ คุณโอเล่ก็ทักทายจุดเตาเข้าครัวสวัสดีครับนะคะ จากคุณโอเล่นะคะ อ่า คุณโอเล่ก็ทักทายสวัสดีครับคุณอังกอร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้อังกอร์ด้วยนะคะกด love ๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า
เอาสีนี่ไปก็ไป
<laughs> เปลี่ยนใจอีแล้วบอ
เปลี่ยนกันละ เปลี่ยนไปยากเขา เอาไปน้าบัดนี้
ขอบคุณเด้อ สู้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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลานคุณจันนะคะ แฟมิลี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอังกอร์ค่ะ ขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะ คุณระวีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ หลานคุณ หลาน หลานคุณจันแฟมิลี่ก็ทักทายคุณ นิ นิรันดร์สวัสดีค่ะนะคะ คุณระวีเจ้าก็ทักทายหลานคุณจันสวัสดีค่ะ หลานคุณจันก็ทักทายป้าระ ระวีสวัสดีค่ะป้าระวีนะคะ สวัสดีค่ะ ระวีเจ้าก็ส่งหัวใจพลังบวก love love ขอบคุณมากนะคะ คุณโอเล่สวัสดีครับ ทุกๆท่านทุกๆบ้านนะครับ ขอบคุณค่ะ ส่งหัวใจ พลังบวกนะคะ love love ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อ หลานคุณจันก็ทักทายโอเล่สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกบ้านจ้า อากาศหนาวเย็นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใกล้จะ ส่งท้ายปีเก่าแล้ว ใกล้จะ ปีใหม่แล้วเนาะ หลานคุณจันก็ทักทายโอเล่สวัสดีค่ะนะคะ คุณระวีก็สวัสดีจ้า คุณระวีก็ส่งหัวใจพลังบวกกับเลิฟมาให้จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love love ให้อังกอร์หน่อยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทีมงานจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คุณโอเล่ก็สวัสดีครับหลานคุณจันนะคะ แล้วก็ส่งหัวใจ บวกบวกมาให้สามดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น คุณละวี อ่าเลี้ยงโคจ้า อ๋อ คุณละวีเลี้ยงโคเหรอคะ คุณละวีเจ้า สู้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 ขอบคุณค่ะ สู้สู้ค่ะ อ่าคุณละวีชาแนลกับ กับละวีเจ้าช่องเดียวกันไหมคะ ช่องเดียวกันไหมคะ หรือว่าคนละช่องคนละคนคะ อ่า ของน้องก็มีโคนะ <laughs> โค โคอะไรเนาะ ช่องเดียวกัน <laughs> อ๋อ ช่องเดียวกันเนาะ สวัสดีจ้า น้องจิ๋วแจ๋ว สวัสดีจ้า <laughs> นานๆทีไลฟ์สดจ้า น้องจิ๋วแจ๋ว ขอบคุณจ้า ที่เขามาให้กำลังใจพี่อังกอร์ เขามาแล้วก็อย่าลืมกด love ๆให้อังกอร์ได้จ้า เมื่อนี้ว่างจ้า อ๋อ ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่น้องจิ๋ว ระวีอังกอร์ผ่านแล้วเหรอ จ้า อังกอร์ผ่านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเหรียญสลึงเหรียญห้าเหรียญสิบอยู่จ้า สวัสดีครับพี่อังกอร์นะคะ จากลูกชายหลาอีสาน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love love ให้อังกอร์ด้วยเด้อ กด love love ขอบคุณทุกคนจ้า ตอนนี้ก็อังกอร์ก็ กำลัง อ่า เก็บค่า เก็บค่าเปิดร้านอยู่ตอนนี้ <laughs> โรงเรียนปิดจ้าชาวบ้านติดโควิดเยอะอ๋อ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อน้องจิ๋วดูแลสุขภาพจ้า คุณระวีชาแนล พี่ระวีก็เพิ่งได้บาทเดียว <laughs> สู้ๆไปเนาะสู้ๆไปจ้า สู้ๆค่ะพี่ระวี สู้เด้อ พี่ระวีก็ทักทายจิ๋วแจ๋วดีจ้า จิ๋วแจ๋วก็ลูกชายหล่าอีสานสวัสดีจ้าช่องน้องจิ๋วแจ๋วก็เป็นทำอาหารนะคะ ทำอาหารอีสานน้องจิ๋วแจ๋วนี่เก่งน่ารักจ้าน่ารักเก่งๆทำกับข้าวหุงข้าวหุงน้ำ รอแม่นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะน้องจิ๋วแจ๋ว ตอนนี้ก็โควิดระบาดเยอะเนาะ ดูแลสุขภาพน้ำด้วยจ้าน้องจิ๋วจ้า พี่ระวีก็จ้า จิ๋วแจ๋วก็พี่ระวีสวัสดีจ้านะคะน้องจิ๋วแจ๋วก็ทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ ลูกชายหลายอีสานค่ะสวัสดีครับน้องจิ๋วแจ๋ว เก็บยางเสร็จยังครับ มีสวนยางนะคะทางนู้นก็ทำไร่ทำสวนเนาะบ้านน้องจิ๋ว ก็ทำไร่ทำสวน ปลูกข้าวโพดปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกสวนอะไรเต็มไปหมดเลยบ้านน้องจิ๋วแจ๋ว ลูกชายลูกชายหลายอีสานก็ทักทายสวัสดีครับพี่วีระนะคะสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนเด้อ เบิ่งแม่เอากระถางมาให้ปลูกดอกไม้อีกแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> แม่เอาอันกระถางมาจะใส่บ่นี่
บ้านเนี้ย
ไม่แน่พี่น้อง กระถางกระถางเก่าแม่ไปเก็บมาจะใส่บุบานยาจ้า เอามาอันใส่ดอกไม้ ปลูกดอกไม้ที่ มันบ่ทันได้มีกระถางเนาะจ้า กระถางดอกไม้กระแพงจ้าช่วงนี้ <laughs> สวัสดีจ้าป้าจอยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อสวยสุมือเลยเนาะจ้า <laughs> ลูกชายหลายอีสานก็สวัสดีครับป้าจอยนะคะ ป้าจอยก็ยายสบายดีป่ะจ้าแม่สบายดีป่ะป้าจอยถาม
สบายดีอยู่หากบ่มีแต่ซัก
<laughs> แม่สบายดีอยู่จ้าป้าจอย แม่ก็ไปหาเก็บแต่กระถางห้างมาให้อันลูกสาวปลูกดอกไม้ หนาว มันกะมือหนาวมือบ่หนาวจ้าป้าจ้อยมือนี่กะแดดออกกะบ่ค่อยหนาวปานใดจ้ามือนี้
สองสามมื้อนะจนแม่บ่อาบน้ำมื้อนึง
<laughs> แม่ว่าอันสองสามมือมันหันหนาวหลายแม่จนบ่อาบน้ำจ้า อย่าปากอย่าปากคนสิได้ยิน <laughs> ป้าจ่อยก็ทักทายลูกชายหลายอีสานสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีจ้า เมนูแมวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านนะคะที่รักแมวนะคะรักรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ผิงไฟขาไล่เบิด ป้าจอยว่าผิงไฟจนขาไล่เบิดพะนะแม่
เหมือนกันเหมือนกัน
คือการคือการจ้าป้าจ้อย ตอนนี้กกำลังอันเจ้าน้อยก็เขียนอีโมกับเขาไป รี่อยู่ในหลืบ เมนูแมวดีจ้านะคะป้าจ่อยทักทายจ้า ขอบคุณทุกบ้านเด้อขอบคุณทุกบ้านจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจอังกอร์จ้า อังกอร์กับเป็นคนอีสานนี่แหละจ้าพี่น้องกะเว้าลาวแน่ กะเว้าไทยน้ำแน่เนาะจ้าเนาะ ป้าจ้อยหัวเราะ หัวเราะ ระวังเขียดอีโบเข้าไปซ่อนอยู่เด้อป้าจ้อย อังกอร์กะมีเคล็ดลับแต่ว่าบ่ลับจ้าเฮ็ดให้ผิวพรรณดีแล้วก็ บ่แตกบ่เขิบจ้าพี่น้องอ่าอาบน้ำกะอังกอร์สิใส่ออยตลอดจ้าหลังอาบน้ำปุ๊บแล้วกะ เอ่อเทออยใส่มือจ้าพี่น้องใส่มือฝ่ามือแล้วก็ลูบลูบลูบแล้วก็ ทาทาให้ทั่วผิวทั่วตัวเลยจ้าหมองไรที่เฮาคิดว่ามันแตกมันแห้งมันก้านหรือว่ามัน อ่าผิวหนังเฮาน่ะทุกส่วนในร่างกายคือทาไปเบิดเลยจ้า ตอนนี้กะอังกอร์ก็บ่ค่อยได้ทาครีมนะจ้านี่กะอังกอร์ก็ใส่แต่นั่นล่ะจ้าใส่ออยอาบน้ำเป็นของจอห์นสันก็ได้เป็นของเบบี้ไม้ก็ได้จ้าออยน้ำใสๆน่ะ เวลาเฮาอาบน้ำแล้วกะ หยดใส่มือแบบเฮาอย่าฟ้าวไปเช็ดเอ่อบ่ต้องไปเช็ดตัวให้มันแห้งนะจ้าคือให้มันเป็นแบบเปียกๆตัวน่ะ แล้วก็เอามาทาเลยจ้าลูบๆๆทา นี่อังกอร์ก็บ่ค่อยก็บ่ค่อยได้ทาครีมปานใดจ้าก็ประหยัด ประหยัดครีมไปนำจ้า อ่าเมนูแมวก็สวัสดีจ้าป้าจ่อยนะคะทักทายกินข้าวเที่ยงยังน้อว่าได้กินเลยจ้าป้าจ่อยข้าวเช้ากับว่าได้ตกท้องอยู่ <laughs> ตื่นเช้ามากกะข้ายากน้ำสวนดอกไม้นี่ล่ะจ้า แม่มาเข้ากล้องทักทายป้าจ้อยนะนี่ <laughs> มึงแม่ก็ได้แม่ก็อยากอายกล้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็แม่อังกอร์เด้อจ้านี่ผู้งามๆนี่แหละจ้าผู้หุ่นดีๆเบาวิวจ้า หุ่นบางร่างเล็กเบาวิว
คือกันบ่จ้าดิ
แม่จ้านี่แม่ ลดหุ่นจ้าป้าจ้อยว่า ลดหุ่นจ้าลดหุ่นขนาดบ่กินข้าวอันสองคาบแล้วก็ยังบ่บ่จอยอยู่ป้าจ้อย
สวัสดีจ้า
นี่แหละจ้าแม่แต่ละมื้อก็อยู่กับสวน สวนดอกไม้เข้ามาแล้วก็ออกออกยากสวัสดีจ้าคุณแม่ป้าจ้อยทักทาย เฮ็ดน้ำดอกไม้จ้าป้าจ้อยเบิดมืออยู่นี่แล้วจ้าบ่ได้ไปไสจักเทื่อข้าวก็บ่ค่อยได้กิน ตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟแล้วก็แล้วจ้า นั่นล่ะแม่แม่ก็พูดน้อยๆร่างบางๆนั่นล่ะจ้า คิดฮอดเด้อจ้าจ้าคิดฮอดจ้าป้าจ้อยมื้อใดสิไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดนะเด้อป้าจ้อยเด้ออังกอร์ก็สิได้เข้าไปเยี่ยมชม เมนูแมวก็ ส่ง ตุ๊กตาแมวนะคะแล้วก็ส่ง สวัสดีสวัสดีนะจ้า ส่งหัวใจมาให้ส่งสติกเกอร์นะจ้าให้กำลังใจกันจ้าขอบคุณค่ะ อ่ามันขึ้นมาอะไรเนาะนั่นเน็ต อ๋อสงสัยอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะอินเทอร์เน็ต อ่าอินเทอร์เน็ตไม่แรงนะคะสัญญาณไม่แรงค่ะ ตอนนี้ก็ได้ สิบเก้านาทีแล้ว จ้าอังกอร์ก็สิได้ลงแล้วเด้อจ้าสิได้ล่าห่านเวทีไปแล้วเด้อบาทที่นี่ <laughs> ไล่บ่ได้ดอกอัน ตาบ่ดี <laughs> ญาติอ่านเมียนพิษป้าจ้อยใส่สองเครื่องเลยจ้าป้าจ้อยนี่ ใส่สองเครื่องจ้าเครื่องนี้ก็เอาไว้สำหรับอ่านบางที่อังกอร์ก็สายตาแบบ บ่ค่อยมองบ่ค่อยเห็นคือกันจ้าได้ได้ฮี่เบิ่งจังซี่กะเฮาก็เอาขึ้นมาอ่านเบิ่งจังซี่จ้าแต่ว่ามื้อนี้เน็ตอังกอร์บ่ค่อยแห้ง เน็ตอังกอร์บ่ค่อยแห้งมันก็เลยแบบว่าขึ้นขึ้นอยู่หน้าจอซ่านะจ้า ขึ้นซ่าหน้าจอซ่าบางที่เฮาก็อัน อ่านคอมเมนต์บ่ทันเนาะจ้าเนาะ คอมเมนต์มันขึ้นซ่าเพราะว่าเน็ตอังกอร์บ่แห้งจ้า มื้อนี้ก็มาคุยพอหอมปากหอมคอเด้อจ้า มื้อหน้าก็มาคุยกันใหม่ มีเครื่องเดียวห่างๆ <laughs> ซื้อเลขมันถือปะจ้อยซื้อเลขแล้วก็จะไปซื้อโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวก็ออกไม่เดี๋ยวก็ออกไม่ถอยถอยไม่เลยจ้าป้าจ้อยทุกมือนี่ก็ราคาก็บ่แพงดอกจ้าโทรศัพท์ เครื่องละสองสามพันก็มีแล้วจ้าเดี๋ยวนี้ ถือค่าโทรศัพท์จ้าเดี๋ยวนี้ เอาป้าจ้อยก็ใส่อีกเครื่องนึงของน้องจิ๋วแจ๋วอ่านก็ได้จ้า <laughs> อยู่บ้านอังกอร์ก็บ่ได้ใส่ไวไฟดอกจ้าใส่เน็ตมือถือนี่ล่ะจ้า มันก็เลยอันเน็ตบ่ค่อยแห้ง เบิ่งดอกไม้ช่วงนี้กระทิงใบ ดอกไม้กระทิงใบหลายหลายจ้าแต่เสียดายคือหยังนี่ ใบขึ้นมาใหม่แล้วก็เหี่ยวยุบลงไป จ้าสำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า คิดฮอดคิดถึงทุกคนจ้า เมื่อหน้าก็จักมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ กะ มื้อละนิดมื้อละหน่อยแจ่มใสกันไปจ้า สวัสดีจ้าป้าจ้อย สวัสดีทุกคนนะจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ จะได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน กะสิปีใหม่แล้วกะ สิ่งใดที่บ่ดีกะทิมไปกับปีเก่าเนาะจ้าเนาะโรคภัยไข้เจ็บกะทิมไปกับปีเก่าปีใหม่มาแล้วกะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆเด้อโชคดีโชคหมานไก่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจ้าทั้งผู้ให้พรแล้วก็ทั้งผู้รับพรเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า บ๊ายบาย